ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะที่มาเห็นคลิปมื้อนี้เนาะค่ะเจี๊ยบกะสีพาพี่พาน้องมาทำบุญอยู่วัดเขาชะโงกเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปขอโชคลาภแล้วก็ไปสักการะรอยพระพุทธบาทคู่เนาะค่ะแล้วก็ขอพรปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะข้างบนเดี๋ยวไปกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนเฮาจะขึ้นไปข้างบนเนาะค่ะเฮากะมาตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรขอเบิกทรัพย์จากท่านปู่นาคราชเนาะค่ะเนาะ สาธุ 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 เชื่อว่าการที่เฮาตั้งจิตอธิษฐานขอพรอ่ะ องค์ปู่นาคราชเนาะค่ะ บนทางขึ้นโบสถ์หรือว่าขึ้นเขาเนาะค่ะเฮาสิคิดสิ่งใดเฮาก็สิราบรื่น สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างแล้วก็ไปได้เร็วไปได้ไกลเนาะค่ะ สิ่งที่เฮาขอหรือว่าตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ พี่น้อง วัดเขาชะโงกแห่งนี้ก็สีพิเศษแน่เนาะค่ะ พี่น้องก็สิเป็นรอยพระพุทธบาทคู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็องค์ปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะ ก็สิบ่คือทางอื่นแน่เนาะค่ะ พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะ พี่น้อง อย่าลืมนะคะผู้ใดที่จะเล่นหวยรัฐบาลเจี๊ยบคิดว่าน่าสิมีหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้อง ลองไปวิ่งไปลูดเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบสิอธิษฐานจิตขอโชคขอลาภจากองค์ปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะ เพื่อวันที่สิบหกมีนาที่จะถึงเพื่อพี่น้องผู้ใดเห็นคลิป เพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ พี่น้อง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ ก่อนที่เฮาจะขอพรหรือว่าเฮ็ดหยังก็สร้างเนาะค่ะ พี่น้องเฮาก็ สิไปสักการะกราบไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวไปไหว้พระกันก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งรอยพระพุทธบาทคู่เนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะพี่น้องก่อนเฮาจะไปขอโชคขอลาภจากท่านปู่นาคราช ปู่เวสสุวรรณ องค์เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เพิ่นประดิษฐานอยู่วัดเขาชะโงก บนหุบเขาแห่งนี้เนาะค่ะพี่น้องเฮาไปสวดบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็สวดคาถามหาจักรพรรดิแผ่เมตตาให้ดวงจิตดวงวิญญาณเนาะค่ะที่เพิ่นคอยรักสมรักษาอยู่สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะขออนุโมทนาบุญเนาะค่ะที่เฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านเนาะค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
ที่มาเห็นคลิปมารับชมคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะมื้อนี้ก็ขอให้
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันที่สิบหกมีนาที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้อง
สาธุข้าแต่
จงมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะพี่น้อง
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
เจี๊ยบคิดว่าคนเฮาเนาะค่ะพี่น้อง
สาธุ
เฮ็ดกรรมใดก็สิได้กรรมนั้นเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่ากรรมดีกรรมชั่วเนาะค่ะ
ขอให้ลูกหลานกลับไป ชีวิตหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า
คนเฮาเลือกที่จะเฮ็ดแล้วก็เลือกที่จะทำได้เนาะค่ะพี่น้อง
ให้ลูกได้เป็นสะพานบุญให้ทุกคนที่เห็นคลิปลูกจงมีสุขภาพร่างกาย
คนดีสิบ่ถิ่มความดีความดีก็สิบ่ถิ่มคนดีเนาะค่ะ
แข็งแรงปราศจากศัตรูมารโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ
ผู้ใดเฮ็ดกรรมดีแล้วจงเชื่อเลยค่ะว่าชีวิตมันต้องดีขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าจั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภจากท่านปู่เวสสุวรรณแล้วก็องค์เทพเทวาแล้วก็ปู่นาคราชที่เพิ่นรักสมรักษาอยู่สถานที่แห่งนี้พร้อมๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง
ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปสักการะขอพร
ไปกันค่ะพี่น้องสาธุ สาธุ สาธุ
ข้างในกันเนาะค่ะเนาะขอพรจากรอยพระพุทธบาทเนาะค่ะก็สิเห็นรอยพระพุทธบาทคู่เนาะค่ะที่เพิ่นประดิษฐานไว้เทิงเขาเนาะค่ะเพิ่นก็สิเอากระจกเนาะค่ะพี่น้องปิดไว้เนาะค่ะถ้าผู้ใดแวะเวียนมาจังหวัดนครนายกก็ขอเชิญชวนเนาะค่ะพี่น้อง มาสักการะรอยพระพุทธบาทคู่ใดเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาจุดธูปตั้งจิตอธิษฐานนำกันเนาะค่ะพี่น้องขอให้หวยรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก มีนาตรงกับวัดถ้ำสาริกาเนาะค่ะพี่น้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุข้าแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะส
ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง
ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกายะขาพันตาภัพภูริโตเวสะ
สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ มีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้องสนใจ
พุทธัง อรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
อยากจะมาทำบุญกับ วัดเขาชะโงกแห่งนี้ก็ขอเชิญชวนเนาะค่ะซึ่งเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์มากเนาะค่ะพี่น้อง
สาธุ
สายญาณนคราชสายบุญทุกๆท่านห้ามพลาดเนาะค่ะพี่น้อง รวมทั้งลูกหลานปู่เวสสุวรรณองค์ปู่พญาครุฑเนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับแรงบุญที่เฮาสร้างเนาะค่ะพี่น้อง การที่คนเฮาจะมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขึ้นอยู่กับบุญเก่าแล้วก็บุญใหม่เนาะค่ะ บุญเก่าเฮาแนมหาบ่พ้อเนาะค่ะพี่น้อง ที่เฮาแนมหาพ้อก็คือบุญใหม่เนาะค่ะ บุญที่เฮาสร้าง บารมีที่เฮาหมั่นเพียรปฏิบัติเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าสิหนุนดวงให้เฮาเนาะค่ะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและก็การเงินเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบให้หวยมานี่รัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง ที่ออกมาในคลิปสรุปผลหวยเนาะค่ะพี่น้องก็สิบงวดติดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่สิบเอ็ด
สาธุสาธุ
เจี๊ยบจะบ่ออกมาสรุปผลหวยให้เนาะค่ะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเอาตามคลิปเนาะค่ะว่าหวยมันตรงกัน
ที่ที่สิ่งใดที่ถูกแต่ทำมาบ่ว่าในอดีต
บ่เนาะค่ะพี่น้องถ้าสมมติว่า
ชาติ สาธุ
วัดนี้ตรงกับวัดนี้เนาะค่ะพี่น้องก็ค่อยไปซื้อไปเน้นเอาเนาะค่ะพี่น้องมันบ่ฮู้ดอกเนาะค่ะพี่น้องว่าหวยมันสิออกหยังถ้าสมมุติว่าฮู้อีหลีเจี๊ยบก็คือสิขายบ้านขายรถซื้อแต่หวยเนาะค่ะก็คือสิบ่ทำงานประจำแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขเซียมซีที่เจี๊ยบจะเขย่าออกมาเนาะค่ะว่ามันสิตรงกับวัดถ้ำสาริกาบ่เนาะค่ะพี่น้องตัวเลขเนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะพี่น้อง
สี่สองห้าห้าสองสี่ไปซื้อกลับเอาเด้อพี่น้อง สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้ก็สิเป็นบริเวณทางลงเนาะค่ะก็สิชันแหน่เนาะค่ะพี่น้องก็ให้ย่างระมัดระวังแหน่เนาะค่ะ ร่ำรวยเด้อปู่มันหมาน โชคหมาน บ่ได้รางวัลที่หนึ่งก็ขอรางวัลที่สองเด้อปู่ งวดนี้ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศทางลงเนาะค่ะพี่น้องก็ ย่างก็ให้ระมัดระวังเนาะค่ะเนาะก็สิลื่นแหน่ บริเวณทางขึ้นแล้วก็ทางลงก็สิเป็นปู่นาคราชเนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะค่ะขอบขอบเลียบทางเนาะค่ะที่เฮาขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็สิเย็นสบายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปศาลปู่ฤาษีตาไฟกันเนาะค่ะขากลับลงไปเนาะค่ะ